ที่กำลังจะมองหาโดรนนะครับ เอาที่เล่นง่ายบินนิ่งและกล้องชัด เอาแรงต้านลมได้ดีด้วยครับ โยธินแนะนำตัว X แปด Pro Max เป็นตัวระบบมอเตอร์ brushless เซ็นเซอร์กันชนได้ถึง สี่ ทิศทางครับ ไม่พอกล้องหน้า หนึ่งพันแปดสิบ พี กล้องใต้ท้องนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์สแกนพื้นกันลมเองอัตโนมัติทำได้จริงไหม เดี๋ยวมาลองกันดูครับผมกดสตาร์ทเครื่องยนต์บินขึ้น auto อัตโนมัติ และได้แบบนี้แน่นอนฮะทุกคนครับดูครับปึ๊บ ผมจะวางรีโมทให้ดูเลยนะฮะ นี่ครับ ระบบเซ็นเซอร์สแกนพื้นกันลมเองอัตโนมัติ และตอนนี้ค่อนข้างมีลมนะฮะสังเกตนะครับ นี่ครับชอบถ่ายภาพและวิดีโอตัวนี้สามารถปรับหน้ากล้องที่ตัวรีโมทคอนโทรลได้เลยมาดูครับ สะดวกแน่นอนนะครับ รุ่นนี้อ่าดูเลย สามารถปรับหน้ากล้องลง ได้ เก้าสิบ องศานะฮะแล้วปรับหน้ากล้องขึ้นได้แบบนี้ครับทุกคนเป็นยังไงครับเอาไม่พอเพิ่มความมันกันหน่อยฮะทุกคนครับ รุ่นนี้ สามารถตีลังกาได้ถึงสี่ทิศทางนะครับ เล่นสนุกแน่นอนครับ กดหนึ่งทีครับ แตะ ตีลังกาหน้า ตีลังกาหลัง ตีลังกาซ้าย ตีลังกาขวา โอ้โห เป็นยังไง มันครับ มอเตอร์ brushless นะครับ แรงมากเลยนะฮะ ดันขึ้นครับ หลายๆ คนชอบถามว่าพี่โยครับ ถ้าเกิดลอยตัวขึ้นไปเจอลมแล้วมันจะปลิวตามลมหรือเปล่า เอาอย่างนี้แล้วกันครับ บินขึ้นไปสูงครับ ผมขออนุญาตปล่อยรีโมทให้ดูแบบนี้ นะฮะว่าตัวโดรนจะปลิวตามลมหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ได้แบบนี้เลยนะฮะรุ่นนี้ โอเคแล้วนะครับคลายข้อสงสัยเลยนะครับอ้าวไม่พอ มาพร้อมกับ speed ความเร็วถึงสาม speed ครับ speed หนึ่ง ต้องการแรงขึ้น speed สอง speed สาม นะฮะดันขึ้นครับโฉบเล่นได้เลยนะฮะทุกคนโฉบเล่นมือเดียวได้เลยนะครับ ลักษณะการใช้จะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ฮะโฉบเล่นได้เลยครับโอ้โห แรงนะฮะรุ่นนี้โอ้ดูครับพุ่งพรวดเลยนะฮะ นี่นะครับ เป็นยังไงฮะ โอ้โหทันสมัยแน่นอนครับรุ่นนี้ทั้งแรงนะครับ ทั้งนิ่งนะฮะเอาลมอยู่เลยนะครับทุกคนอ่ะโอเค ต่อไปนะครับ ผมจะเอาโดรนลงจอดนะครับง่ายๆ ด้วยระบบ auto landing กดหนึ่งทีครับ ที่ตุ่มขึ้นบินนะครับ แล้วก็บังคับทิศทางให้ตัวโดรนลง เอาลงมาฮะต้องการให้ลงตรงไหนนะครับ อยู่ที่เราเลยครับ control ลงมาอย่างนี้นะครับ ทุกคนแบบนี้นะครับ ลงมาแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ลงบนฝ่ามือเลยแล้วกันนะครับ นิ่มแบบนี้เลยท่านใดสนใจที่จะฝึกบินนะฮะ เอาเล่นง่ายกล้องชัด บินนิ่ง ปรับหน้ากล้องต้านลมได้แรง มีโปรแบตให้ถึงสองก้อน ใครสนใจโยธิน จัดให้